นี่ พาปู่แอบมาดูช้างครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ
ครับผม
เจ้าของช้าง
โอ้ตัวใหญ่แท้ตัวใหญ่มากเลย
ครับ
อืม
ตัวผู้ครับตัวผู้
ฮะ อันนี้บอกตัวผู้
อันนี้ตัวเมียนู่นครับตัวผู้
อันนี้ตัวเมียอ๋ออันนั้นตัวผู้
ครับ
โอ้โหแล้วก็ที่หายตก
อันนี้ดินสาม นี่เบอร์ดี้
โรดี้
อืม
กินทั้งวันครับ
หือ
กินทั้งวันครับ
กินทั้งวัน
จ้ะเจียมเจียวสิยังไงวะไง
อายุกี่ปีเนี่ยอันนี้
อันนี้ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ แล้วตัวผู้ล่ะตัวนั้น
ตัวผู้สิบเก้า
สู้นาทีนะนะบุตรโอเคไหม เบอร์ดี้เบอร์ดี้อ้วนดิ เบอร์ดี้อ้วน น้องคิมยิ้มได้ด้วยนะทำตาหวานได้ด้วย
อืมเดี๋ยวช่วย
แต่แป้งที่เขาจะขายแป้งผูกไว้ข้างนอก
อืม
เดี๋ยวค่อยไปดูนะ เขาอยู่พัทยาแต่ก่อนแล้วคืออาหารการกินที่นู่นมันสมบูรณ์นะคะ
อืม
หญ้าเยอะ มาที่นี่เขาก็ไม่ให้ช้างเกิดหรอกเพราะว่าคือหาหญ้าให้ตลอด
อืม
เขาคือกินเยอะ แล้วแป้งเออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เป็นไปน่ารัก
อืม
แล้วจะผูกกับพนาน
สวัสดีค่ะ
เราจะผูกไว้ตรงนู้นบอก
ใช่
น้องเกมอ่ะ ต้องให้ข้อความ
เสียงเสียงไงลูกกินเสียงเอ๊ะสวัสดีค่ะวะใครมาสวัสดีค่ะแล้ว
อืม
เสียง
ต้องต้องข้อความ
ไม่สนใจเลยนะ
ต้องข้อความ <laughs> ยังกินอยู่
ไม่เขายังเคี้ยวอาหาร
สองตัวนั้นที่มันอยู่ด้วยกันนะใครก็จับได้ สองสามตัวแล้วครับจับได้หมดทุกตัวทางพลายทางอะไร
อืม
แต่เขาก็ไม่ ไม่ได้ทำ ต้องกลัวครับเข้าไปจับเลยครับช้างเชือกที่สุดสามเชือกนี้ช้างเชือกที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
ทองคำอารมณ์ดี
อืม
ตัวไหนก็ได้ครับจับได้หมดทุกเชือก
อ่ะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
โอ้อันไงรับหมอนเลย อ๋อ อ่า
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆแต่ตัวใหญ่นะมองมาไกลๆตัวน้อย
อืม อืม
อาจารย์
สามสามเชือกนี้จับได้หมดครับไม่ต้องมีควาน
อาจารย์อะไรเนี่ย
เข้าไปแล้วก็จับได้หมด
แสดงว่าเป็นแฟนเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์
ครับ ไม่ผมจะไม่รู้บ้านติดๆผมเองมันอยู่บ้านอังกรนะผมอยู่บ้านพวกไทยอ่ะ
อืม
แต่ทำไมจะไม่ใช่หรอครับผมดูเฟซทุกวันนะที่ให้ผมบ่อยๆนะ
นะเจอเจอเอฟซี
จำได้ครับ เออผมติดตามประจำเลยครับ
บ้านใกล้กัน
อืม
อ่า
อาจารย์อะไรพี่ประวัติบอกมา
เอาเอาติดตามประจำแล้วต้องรู้ที่
ขอบคุณก่อนขอบคุณครับ
ไม่ขอบคุณไม่เป็นครับธรรมดาตาม
บอก ธรรมดา
อืม
สไตล์คนปู่
ขอบคุณไม่เป็น
จำได้
สไตล์คุณปู่อันนี้แก่แล้ว
เราแบบนี้ พ่อเหรอ
กี่ปีครับ
อันนี้เจ็ดสิบสองครับ
อืม
เจ็ดสิบสองแล้ว
เป็นคุณปู่แล้วครับ
อืม
เพิ่งเพิ่งเห็นหน้าวันนี้ตัวจริงอ่ะ บ้านนี้เขาเขาเล็กเล่นมือ นี่คนใช่หรอกจะกินกันจะกินเลยโตละอ่อนนี่ครับ เนี่ยโตมาแน่เนี่ย เอ้า
แก่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้แก่ครับตัวตัวนี้ดูแลช้างไม่ยังไม่โดนทุบต่อไอ้รุ่นรุ่นนี้นี่ก็ประมาณ
อืม อ๋อ
ห้าสิบห้าสิบปีตัวนี้ก็ห้าสิบปี
อืม
ผมก็ติดตามประจำดูเฟซทุกวันน่ะ
คุณแต่ อ่า ดูเฟซไปประจำ
เออดูประจำอยู่บ้านนครผมจำได้หมดเลย
เออ
ครับผมแต่ก่อนผมก็เป็นหนุ่มอยู่นู่นครับผม
เหรอ
อ๋อเป็นหนุ่มอยู่นู่น
เป็นหนุ่มอยู่นู่นแล้วก็
มาชราที่นี่
แล้วก็ไม่ได้แฟนอยู่นี่
อ๋อมาได้มาได้แฟนอยู่นี่
ครับ
อืม
บ้านละนุกบ้านอากรตะเอกอะไรนั่น
ไปเลยจับไปเลยจูงไปได้
อืม
มีผมก็
ครับ เป็น
โตมาจากนู้นนะ
จับไปจูงไปจูงไปไหนก็จูงไปได้เลยไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยงเป็นหรอกครับ
เออไม่ใช่ว่าผมโตจริงเนี่ยผมออกจากนี่ไปไปอยู่บ้านอากร
ครับ
มีเพื่อนเยอะแยะอยู่นะ
ไม่ต้องเลี้ยงเป็นไปเลยจับเลย
อืม
บ้านอากรขนาดมันผมเที่ยวไปหมดอะ
จูงไปเลย
ครับ
แถวนั้นอะ
ครับ
แล้วก็บ้านละนุกบ้านตะ
อืม
ช้างสามตัว
เอก
ครับ
นี้มันคือไม่ดื้อ
แล้วก็บ้านจานตำบลจานแล้ว
เชื่องที่สุดในจังหวัด
อืม
ก็
ประเทศไทยก็มีนะ
บ้านศูนย์
ก็คือก็คืออยู่บ้านนั้นแหละว่างั้นเถอะ
พูดได้
เออก็อยู่นั้นเป็นหนุ่มอ่ะ
บ้านก็อยู่นู่น ตั้งแต่หนุ่มจะมาได้แฟนที่นี่
ผม ผมเพิ่งมานี่ยี่สิบปีเองนี่
มาอยู่นี่ยี่สิบปีแล้ว
ครับอายุนี่
มาทำอะไรที่นี่
ก็
ในยังอใจอมุน
ได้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 แฟนอยู่นี่ครับ
มาช่วยเลี้ยงช้าง ได้แฟนอยู่นี่
ครับ
มีช้างอยู่นี่ด้วย
ครับมีช้างอยู่นี่ด้วย
อืม
แต่ก่อนช้างผมก็มีบ้านของไซอ่ะ
อืมครับ อ่า นี่ตัวนี้ ตัวที่เขาว่า
อันตีรอยครั้งแรกเลยนะ
สวัสดี
ฮะ
สวัสดี
หาเก๋า
ฮะ
หาเก๋า
แต่งหาเก้า
อืม
กำ เอาหวยออกห้าเก้า
ยังไม่ถึงเดือนนะครับทำไป
อ่าจะจับ
โอ้จับได้ทุกเชือก
อยากจับช้าง
เออ
เด็กๆก็เข้าได้หมดแหละ
เข้าได้หมดไม่ดื้อ
เด็กจับได้ทุกคน
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
จะแจ้งเองจอดเลย
สองเชือกสามเชือกนี่จับได้หมดเชือกคุณนนท์อยากไปใกล้มันด้วย อันตราย เอาก็พูดความจริงนะครับ
อืม
อันนี้อยู่กับแขกกับคนสบายเลยครับ
อืม
สามเชือกนี่ประมาณสามเชือกก็ยังไปไม่ได้หรอก
จะว่าแต่ใครเข้าได้หมด มีเรื่องชั้นวันนะ
ขัดแน่
เด็กเล็กอะไรก็ได้หมด ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็โอ้ จะมีควานก็ระวังหน่อย ดีดีดี สามเชือกนี้ไม่ต้องมีควานนะคือตัวพลายตัวอะไรอยู่จับปุ๊บหมด
ครับถ่ายรูปได้ครับอาจารย์
แป้ง
โอ้เชิญชมือแล้ว
<laughs>
เชิญชมือแล้วดิ่งชมือแล้วนี่ ปูคำแซน
อ่าปู่คำแสนรู้จักชื่อแล้ว
ดิ่งเลยนี่
คิดตั้งนาน
โอ้ก็ได้มาเรียกรถทำมือซุ่มไงหนู
คิด คิดตั้งนานคิดตั้งนาน
คิดอยู่
แฟนพันธุ์แท้คิดครึ่งชั่วโมง
ทำไมจะไม่คิดผมจะตามทุกเฟซเลยอ่ะ
ทองคำเจอกับปูคำแสนเลย
อ่า
เออ
เรื่องจู้หรือไงเรื่อง
เรื่องบ่
เรื่องแพ้เมื่อกี้แอบซ้ำจับ
เนี่ยบอกเดี๋ยวภาพสวยๆมันจะได้
อ่า
ทองคำกับปูคำแสนโอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
สองห้าเก้าใบตูตรัง
เราก็แบกเสียแล้ว
มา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 
มานี่มานี่เลย ปูปูมูนี่ปู
อืมปูทองคำ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่านี่ช้างชื่อชื่อปูทองคำ
ปูทองคำปูคำแสนโอ้
อืมอันนี้ก็ปูคำแสน
ลงลงจับลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เอา
อ่าเอา
นี่ขาหลังนี่
อ่า
ขาหลังนี่ขาหลังนี่
อืม
พับขา พับขาด้วยพับขา
เอาปูนี่
นี่
เนี่ยเนี่ยปูมาทางนี้นี่นี่
อ่า
ทางไหน
ปูมาทางนี้
นี่นี่นี่เออมันจะได้ภาพสวยไง
ปู่บอกว่าชักอยากจะได้ ปู่ทองคำแล้วสิ
ใส่ปากเลยก็ได้ปู
เดี๋ยวก่อน
ก่อน ตกใจหมด
ตกใจหมดเอ๊ะ
โอ้ปูทองคำมีโชคมีลาภแล้วปูคำแสนมา
เก็บง่วงเว้ยเก็บง่วง
เออ
ถึงที่
เอา ลุกขึ้น
หมดหน้าที่บ้านที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี้เลย
เออ
พามาดูช้างวันนี้
พามาดูช้าง
พาปู่มาดูช้าง ที่บ้านตะกลาง นะครับวันนี้นะครับก็ จะเป็นอะไร
ตาหวานก่อนไหนดูยิ้มดีดิ
ไหนข้างหนึ่งไปไหนข้างหนึ่งไปไหนครับ
ตาหวานด้วย เออ ข้างหนึ่งฮะข้างหนึ่งไม่มีกระแตกเลยครับมีกระแตก
โอ้
นะ
ข้างเดียว
อืม
เป็นช้างทนายเอก ถ่ายรูปไหมอ่ะเดี๋ยวอยู่แล้วเนาะ
อืม ช้างคณะเอก
อ่ะ
โอเค อาจารย์เจิมเจิมให้น้องครีมหน่อยมันมาหน่อย
อ่ะถ่าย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 เป็นที่ระลึกหน่อยครับคุณ คุณปู่ถ่ายเป็นที่ระลึกหน่อย
น้องครีมน้องครีมสาวทนายเอก
อ่ะมาซูมมันกอดหน่อย
กลับมาสูง
กอด
กอด โอ้โอ้
ได้
เออเอาเอา
เห็นหน้าเลย
โอ้น้องครีมเออกอดแรง
กอดกอดอันนี้ก็ได้กอดกอดกอดเอว
กอดกอด
แท้น้องครีม
กอดเอวเออกอดเอวสูง
มือกอดมือกอดมืออ่ะ
อ้าไม่ได้ทันนะมันโม
ยกขาด้วย สูง
อืม
วิดีโอด้วย
กอด
สูง
น้องครีมน้องครีมนะคะ
น้องครีม
อยู่กับปู่คำแสนนะคะน้องครีม
สูง สูงกอดแล้วกอดแล้วกอดกอดกอดคุณปูเลยกอด
กอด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 เอ
กอดกอดนี่นี่กอด
อ รักน้องครีมน้องครีมบ่นี่
ครับน้องครีม
น้องครีมทำตาหวานน้องครีมทำตาหวานก่อนถ่ายเขาดูนะ
ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มมาสูง
เขาทำตาหวานได้ด้วย
ยิ้มตาหวานด้วย
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ตาหวานได้ด้วยนะคะ
อืม
ครีม
ดู ที่ปั้นช้าง อ่าดารา <laughs> สวัสดีครับ พี่สายฟ้านะครับ เอ๊ะ ปั้นตัวเท่าไหร่เนี่ย
หลายไข่หลายไซส์
<laughs> หลายไซส์
เอ่อเล็กๆก็คู่ละหมื่นห้า
ใจหลายราคา
อ๋อมีหลายไซส์
กันเอง อืม
นู่นก็มีนะครับ
ราคาคุยกันได้ นี่ คุยกับอาจารย์เลย
อืม
กับปั้นสด
ปั้นสดเลย
ได้เล็กได้ใหญ่มาจากปูน
เป็นภาพจริง
อืม หลังจากที่ไปดูช้างตัวจริงมาจะเอาช้าง
นี่ก็มาดูช้างปูนนะ
ช้างปูนบ้าง
ดูช้างจริงช้างปูน
ปากช่างปูนนี่เนรมิตได้เด้
อันนี้ไม่เปลือง
เออ อ๋อนี่เขาจะทำ
อยากได้สวยขนาดไหนใช่ไหม
นี่ใช่ไหม
อันนี้ทำโคชปักษาจะไปไว้ที่โคชนาคที่วัดป่าอาเจียงหน้าศาลพระภูมิกรรมวัดป่าอาเจียง
เอางายาวขนาดไหนก็ได้
อ๋ออันนี้นะ
ค่ะไปไว้หน้าโค
ทำทำมากี่ตัวแล้วทำมากี่แล้ว
ชนาค เพิ่งทำนี้ค่ะ
เพิ่งทำเพิ่งทำอันแรกแต่ยังไม่มีแบบ
งานทำไม่ทัน
ต้องทำสองไปไว้สองเป็นคู่กัน
อืม ครับ ก็ นี่รวมกลุ่มกันทำหรือว่าไง
เป็นกลุ่มของชุมชนเราที่เราทำ
อ๋อเป็นรวมกลุ่มของชุมชน ก็ปั้น ปั้นก็มามาปันผลแบ่งกันว่างั้นนะ
ค่ะ ก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
อืม
เพิ่งเริ่มทำ
นะครับก็ที่นี่ก็จะมี ปั้นช้างด้วย
เพราะชุมชนนี้เป็นชุมชนโอสถนวัตวิถีอยู่แล้วเราก็ทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
อ่ะฮะ อืม
อยากทำงานสไตล์นี้บ้างเพราะว่าบ้านเรานักท่องเที่ยวมันเยอะ
อ่า
อย่างที่เขาทำกระถางดอกไม้ทำช้างเล็กๆช้างแบบ
อ่า
ช้างอะไรเขาเรียกช้างตุ๊กตาช้างน่ารักช้างอะไรลีลาเงี้ย
อ๋อครับ
หลากหลาย รุ่นเล็กก็ซื้อได้ <laughs> ทำไม้หินอ่อนหลากหลายครับผมจะทำงานหลากหลาย
อ่า อืม แต่แบบนี้ต้องสั่งจองไว้ใช่ไหม
อันนี้จองแล้วสั่ง
อืมจองแล้ว
ทำไม่ทันนะเนี่ย
อันนี้จะ
คือมีทีมงานหลายคนครับครู
คู่หนึ่งใช้เวลานานแค่ไหนอ่ะ
ถ้ารุ่นนี้ มันจริงๆมันทำได้ไม่หลายคนป่ะตัวนี้มัน ประมาณสามคนนี่ใช้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆ
อ๋ออาทิตย์กว่าๆใช้ประมาณ
คู่นี้นะ อาทิตย์กว่าๆอืมสาม
ถ้าสิบวันว่างั้นเถอะ
เออตีไว้สิบวัน
ประมาณสิบวันคู่หนึ่งสิบวันก็
อืม เผื่อไฟดงไฟดับ <laughs> ไม่ได้
ใช้ ใช้คนทำสามคน
ถ้าถ้าใช้กำลังคนสามคนว่าบางทีมันก็ทำด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องใช้รอเวลา
ครับ ต้องรอเวลาปูนแห้ง
ใช่ การเชื่อมกันอะไรก็รอ
การเชื่อมก็เป็นการรอ
มันสิบวันได้อยู่คุณ
นะครับ
การลงรายละเอียดของเราก็คือทีมงานของเราลงหมดอย่างเป็นสีเป็นอะไรไปหมดแล้วเป็นเป็นทีมงานเราทั้งหมด
ก็ ทำทั้งหมดเลยทำเอง
ก็เป็นเป็นทีมงานใช่ไหม
จะชอบสีเผือกเลยหรือจะเอาช้างจริงเลยก็ได้
อ่า <laughs>
ว่าพวกนี้เขา อย่างว่ามันเป็น เรียนรู้มานาน
อ่า
<laughs> สะสมประสบการณ์นาน
ครับ
ก็ต้องรู้
อ่า
ชอบแบบไหนอะไรไหน
ชอบก็คือแวะมาดู
มาดูก่อนครับเออ
แวะมาดูให้กำลังใจช่างทำงานนะครับ
ปูไว้อาสมก็ได้นะปูนี่รุ่นนี้นี่อันนี้ทรงทองใบนี่จะทำให้
สู้ นะ
ทรงทรงทองใบ
ทองใบนี่ นี่ทองใบเลย
อืม
กำลังขึ้นทรงให้
ตาลุนสั่ง
การุณ
ตะลุน
ตาลุนไทยทองใบรู้จักอยู่เนาะ
อืม อ่าฮะ
ตาลุนตาลุน
อ่านี่ก็ฝั่งเนี้ยที่ถ้าเป็นสมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดู เอาไปอยากจะเอาช้างไหมเมื่อกี้เห็นจะเอาทางนู้น
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาค่ะ
ผู้ช่วยจะเอาตัวเป็นๆ
ที่งานค่ะ
ปูก็ไทยเก็บไปเป็นที่ระลึกแน่ว่าเหยียบพุ่มเหยียบยังไงแน่เออให้มัน
จ้า
แบบ
ทำงานด้วยกัน
เจริญ
มีงานหลายๆ
ทำงานนะ
รุ่งเรือง
เด้อ
ชายหนึ่งน้อยด้วยป่ะ
มีงานหลายๆ
เราทำงาน
เหยียบพุ่มเหยียบยัง
นี่
ป๊าป๊าก็ได้
ค้าขายดีคนสั่งจองเยอะ
ไง เออได้
อืม
ร้อยล้านหมื่นล้านเนาะปู
ตอนลายหมื่นล้านแล้ว
วันชู โอเคโอเคแล้วถ่ายวิดีโอคุยกันเลย
ขายดีขายดี
แล้วจักเอาเลย
สาธุสาธุสาธุ
เงินเยอะ
พี่จักเอาพี่จัก
อยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้หนึ่งภาพ
อยากได้อยากได้จองเลยนะคะ
เราพี่จักอยากได้นะครับ พี่จักอยากได้
นี่ นี่รุ่นนี้ก็สวยครับนี่นี่นี่เหมาะ
อืมนี่ก็
เหมาะหน้าขุดหน้าอาสมหน้าอะไรนี่
นั่นแหละ
ตัวนี้
คู่นี้ก็หมื่นห้า
อืมคู่ละหมื่นห้า
ถ้าปูเอาก็อ่าคู่ ปูเอาก็คุยกันได้ราคาก็ไม่ได้พิดอะไรหรอกครับ
เออ เนาะ
คุยกันแบบมิตรภาพเลย
แล้วมีสภาพแหละ
อืม
ใครถูกหวย
อ่า
อ่ะถูกหวยให้ถูกหวย
ซื้อคนละคู่คนละคู่
ปูบอกหวยแม่นมากเลยนะสองห้าเก้า
อ้าว
บอกแม่นมากเลย
อ่ะ
แล้วได้ซื้อไหมเนี่ย
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ต่อนุ่ม
ไม่ไม่ครับก็แค่นี้
กี่ปีแล้วลุง
ไม่เคยฝึก คือมาตูแล้ว
อายุกี่ปี
อะไรนะ
อายุกี่ปี
สี่สิบปีครับ
สี่สิบปี
ครับผม ยังอยากเมื่อแล้วมองอยู่มัน
อ๋ออย่างเมื่อบนอยู่มัน
ครับผม มาดุนเหรอดิ
ว่า
ถูกไหม อ๋อ
มาตายจริงไฟมืดเลยเนี่ยมือก็มอปีนึงตายช่วงเทียบ
เขาปีละเทือนเหรอ
นั่นน่ะ สามหมื่น
ขวบปีขวบปี ตัดเลยแต่ปีนี้บ่ตัดนะ เขามาถามมันอาทิตย์ต้นนี่เว้ย
ทางโน้นนี่
บ่เคยมีลูกเป็นบ่เนี่ย
บ่ครับบ่เคยมีครับ
เคยทับลูกมันบ่
บ่เคยครับ
บ่บ่เคยครับ
สั่งไปบนบนนี่คือจอยเด้
<laughs>
อยากเมื่อบ้าน
บาท โอ้ยเบิ่งสภาพแล้วหูดอกความอ้วนกินยามาต้องห่วงดอก
อืม
ที่เมามันต้องอันนี้อาจารย์
นะ
อุ้ยมันเลยทัดเลย มาย่างเลย
อืม
บาทเห็นถ้าเองพักตู ตูประกาศอยู่กูนอยู่เองกี่จัด
อืม
เนี่ยจะเทการกี่หนู
น้อยนี่ตอนจบพักเจ๊ก็มันขับอ้อยขับจ้ะ
แต่ต้อง นะ ตอนนี้นู้
เออ
เดี๋ยวมันอันนี้
เดี๋ยวมันเลิก
นะ เดี๋ยวมันเลี้ยสัตว์นะก็เลย
เออ
อาจารย์ขึ้นมามือเลยนี่เป็นคือภาพที่ใส่กระดวง เยอะ ซ้ำมันราคานี่อาจารย์เป็นไรกับมือเลยตีนเลย บาทเดี๋ยวมันเม่นเป็นไรหมด อันนี้เว้ย